สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวรี นารีรัตนราชกัญญาทรงนำทัพนักกีฬาขี่ม้าไทยทัพคว้าเหรียญทองในการแข่งขันชิงแชมป์เอเชียที่พัทยาติดตามพร้อมข่าวกีฬาอื่นๆครับ
การแข่งขันขี่ม้าชิงแชมป์เอเชียครั้งแรกในประวัติศาสตร์ซึ่งจัดขึ้นที่สนามไทยโปโลแอนด์อีเควสเทรียนคลับพัทยาจังหวัดชลบุรี สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณณวรีนารีรัตนราชกัญญาทรงนำทัพนักกีฬาขี่ม้าไทยทั้งอารีณัฐฐาชวตานนท์อภิสดาวรรณกิจโสพลและภักจิราธงพักลงแข่งขันในประเภทศิลปะบังคับม้าประเภททีม ผลปรากฏว่าทีมนักกีฬาไทยทำคะแนนรวมได้ถึง 198 คะแนนเอาชนะนักกีฬาจากไชนีสไทเปและอินโดนีเซียคว้าเหรียญทองไปครอง ต่อกันที่การแข่งขันซีเกมในวันนี้ในกีฬาเทควันโดมีชิงชัยกันทั้งหมด 7 เหรียญทอง ไฮไลท์อยู่ที่รุ่น 68 กิโลกรัมชายเมื่อหลักชัยห้วยหงทองเร่งทำแต้มช่วง 20 วินาทีสุดท้ายทำคะแนนแซงเอาชนะอาเวนอัลคันทาราจากฟิลิปปินส์เจ้าภาพไปอย่างสนุก 24-22 คะแนนคว้าเหรียญทองในการแข่งขันซีเกมครั้งแรกของตัวเองและเป็นเหรียญทองแรกของทีมเทควันโดต่อสู้ในการแข่งขันครั้งนี้ ต่อกันที่จักรยานมีชิงชัยกันทั้งหมด 2 เหรียญทองในประเภทถนนบุคคลชายและทีมชาย ผลปรากฏว่านักปั่นไทยทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมคว้าเหรียญทองมาครองได้ทั้ง2รายการ โดยทีมชายได้จากร้อยตำรวจโทธุรกิจบุญยรัตนธนากรสิบตรีสราวุธสิริรณชัยสิบตำรวจตรีณวุฒิลี้พงอยู่จากอากาศเอกพีรพลชาวเชียงขวางและธนาคารชัยยาสมบัติ นอกจากนี้สิบตรีสราวุธยังคว้าแชมป์ประเภทบุคคลไปอีก1เหรียญ ส่งผลให้ทีมจักรยานไทยทำไปแล้ว4ทอง1เงินและ2เหรียญทองแดงในการแข่งขันซีเกมครั้งนี้ รักบี้7คนหญิงรอบชิงชนะเลิศที่สนามคลาร์กพาเรด ทีมสาวไทยแชมป์เก่า3สมัยพบกับฟิลิปปินส์ ผลปรากฏว่าทีมรักบี้สาวไทยเหรียญทองแดงเอเชียนเกม 2010 โชว์ฟอร์มได้เหนือกว่าเอาชนะไปด้วยคะแนน 17-7 คว้าเหรียญทองไปครองเป็นสมัยที่4ติดต่อกัน ขณะที่ทีมชายไทยเอาชนะสิงคโปร์ในรอบชิงที่3ไป 12-5 คะแนนคว้าเหรียญทองแดงไปครอง ฟุตบอลหญิงซีเกมนัดชิงชนะเลิศทีมชาติไทยลงสนามพบกับเวียดนามแชมป์เก่า ตลอด 90 นาทีไม่มีประตูเกิดขึ้นทำให้ต้องต่อเวลาพิเศษเพื่อหาผู้ชนะ ผลปรากฏว่าเวียดนามมาได้ประตูชัยจากการโหม่งของฟานไฮเยมในช่วง 2 นาทีแรกของการต่อเวลาพิเศษทำให้ไทยแพ้เวียดนามไป0-1 พลาดเหรียญทองไปอย่างน่าเสียดาย ส่งผลให้ซีเกมครั้งนี้ถือเป็นครั้งแรกในรอบ 10 ปีที่ทีมไทยพลาดเหรียญทองในการแข่งขันฟุตบอลทั้งทีมชายและทีมหญิงพร้อมกัน ปิดท้ายกันที่กรีฑาชิง 12 เหรียญทอง ไฮไลท์อยู่ที่ประเภทวิ่ง 100 เมตรชายและหญิง เริ่มกันที่ประเภทชาย ผลปรากฏว่ารัตนพลโสวันเข้าเส้นชัยอันดับที่ 2 ส่วนบัณฑิตช่วงชัยเข้าเส้นชัยไปอันดับที่ 3 ขณะที่เหรียญทองตกเป็นของนักกีฬาจากมาเลเซีย ส่วนการแข่งขันวิ่ง 100 เมตรหญิง สุภาวรรณทิปัตจบอันดับ 4 ขณะที่ออนอุมาเชษฐาจบอันดับที่ 5